สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจี๊ยบอีกครั้งนะคะ วันนี้เจี๊ยบก็จะมารีวิวอุปกรณ์งานเย็บอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาในเรื่องของชอล์กเขียนผ้านะคะ ซึ่งอย่างชอล์กตัวเนี้ยเจี๊ยบเห็นมาตั้งแต่ก่อนที่จะเย็บผ้าเป็นเสียอีกนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวในสามแบบของชอล์กเขียนผ้าค่ะ ก็คือชอล์กเขียนผ้าแบบสามเหลี่ยม แล้วก็ชอล์กเขียนผ้าที่แปลกมาหน่อย ชอล์กเขียนผ้าแบบสี่เหลี่ยมค่ะแล้วก็หน้าตาล้ำๆเลยก็คือชอล์กเขียนผ้าแบบเป็นผงบรรจุอยู่ในแท่งปากกา แล้วก็มีหัวลูกกลิ้งของ Clover ค่ะ เรามาดูวิธีใช้งานและวิธีลบของแต่ละแบบกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เจี๊ยบขอเล่าก่อนค่ะว่าชอล์กเขียนผ้าเนี่ยเขาใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ ใช้ตั้งแต่การทำเครื่องหมายขีดเล็กๆ ตำแหน่งต่างๆบนงานผ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กๆ อย่างเช่นกระเป๋านะคะ หรือว่างานใหญ่ๆ อย่างเช่นเสื้อผ้าค่ะ เรามาดูชอล์กเขียนผ้าแบบที่สองกันนะคะ แบบนี้คือเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ มาในกล่องที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ มีฝาปิดใสนะคะ ข้างในก็เลยมองเห็นสีชอล์กชัดเจน เดี๋ยวเราลองคว่ำดู กล่องค่อนข้างล็อกมิดชิดเลยนะคะ อันนี้ดีค่ะ เพราะว่าชอล์กของเราจะได้ไม่ตกหล่น ค่อนข้างแน่นหนาค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นยี่ห้อ Hemline ค่ะ เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียนะคะ เรามาแกะดูกันค่ะ ฝาล็อกแน่นนะคะ อันนี้ดีค่ะ เพราะว่ากันชอล์กหล่นแตกค่ะ ก็มีสีสีแบบนี้นะคะ ลักษณะก็เป็นแท่งสี่เหลี่ยมค่ะ เทียบกับชอล์กเขียนผ้าเมื่อกี้ก็คือมีความหนากว่านะคะ แล้วก็ออกเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ เดี๋ยวเราลองมาขีดเทียบกับชอล์กสามเหลี่ยมเมื่อกี้นะคะ สีเหลือง ขาว ก็สีแดงค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้เป็นผ้าสีเข้มค่ะ ต่อไปมาดูผ้าสีอ่อนค่ะ สีเหลือง ขาว แดง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ นี่เป็นผ้าลายนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับสีผ้านะคะ แล้วก็ลายผ้าที่ชิ้นงานของเพื่อนๆได้เลยค่ะ วิธีลบก็คือให้ปัดออกเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเขียนเข้มก็ต้องออกแรงปัดเยอะนิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละเนื้อผ้าด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ คำแนะนำในการใช้ชอล์กเขียนผ้านะคะ เราควรทดสอบเขียนกับผ้าที่เราจะใช้จริงก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ลองลบว่าลบออกได้อย่างหมดจดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าผ้าแต่ละชนิดให้ผลการลบที่แตกต่างกันค่ะ เราจะได้มีความมั่นใจนะคะ แล้วสิ่งสำคัญนะคะ เพื่อนๆควรลบชอล์กออกให้หมดก่อนที่จะรีดหรือว่าซักด้วยน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าความร้อนจะทำให้ชอล์กค่ะติดผ้าถาวรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะลบชอล์กออกทุกครั้งก่อนการซักค่ะสำหรับชอล์กเขียนผ้าแบบสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนี้นะคะ สามารถเหลาได้ค่ะ โดยเพื่อนๆนำคัตเตอร์นะคะ มาเหลาตรงบริเวณขอบค่ะ ถ้าเขามีความคมเขียนได้เส้นเล็กนะคะ งานเย็บของเราก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ หรือว่าสามารถใช้กบเหลาที่เป็นแบบเฉพาะเหลาชอล์กเขียนผ้าก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครมีกระดาษทรายนะคะ ก็สามารถนำมาฝนฝนขอบได้เช่นกันค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรนำชอล์กไปวางตากแดดค่ะ เพราะว่าชอล์กจะแห้งกรอบเขียนไม่ติดนะคะ แล้วก็อย่าให้ชอล์กของเรานะคะโดนน้ำค่ะ เพราะว่าชอล์กจะด้านค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาวัสดุอุปกรณ์ตัดเย็บแบบครบวงจรเลยนะคะ เจี๊ยบขอแนะนำ ดับเบิลยู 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 ดอท pinn shop ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube ช่องนี้ด้วยนะคะ Pinn Shop Thailand ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ